สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องออมวันนี้เรามาบุกที่กอง
อ่าจุนัดภพค่ะ
จุดนัดพบ เมื่อสักครู่เซอร์ไพรส์พี่บีมไปเนาะ
ใช่ค่ะ พี่บีมเกิดเมื่อวาน
ใช่ผูกพันไหมคะสองปี
หูผูกพันนะ คือกับพี่บีมเนี่ยเราเจอกันจนรู้สึกเหมือนแบบเป็นพี่จริง ๆ เลยแบบสนิทมาก แล้วแบบพี่บีมน่ารักน่าเด็กตลอดเวลา
อวยพรอะไรยังไงบ้างคะเมื่อกี้เมื่อสักครู่
อ๋อก็อวยพรทั่วๆไปอะขอให้มีความสุขนั่นนี่แบบว่าละครเรตติ้งดีๆ แล้วก็
อยู่กันนานๆ
ใช่ไม่ลืมทิ้งท้ายว่าขอให้ได้แต่งงานเร็วๆอ้า
เขาลุ้นกับพี่ออยนานมากเนาะ
ใช่ใช่คู่นี้เขาน่ารักเนอะเออเขาสวีทกันอะไรอย่างงี้
อ่าแต่ว่าในในเรื่องเราสวีทกันไหมคะกับพีพ็อปเนี่ย
ตั้งแต่ถ่าย
เหมือนจะคู่คู่กันนะหลังๆน่ะ
ตั้งแต่ถ่ายมาสองปีคือเล่นคู่กันค่ะ แต่ยังไม่เคยมีฉากที่แบบสวีทกันเลยเหมือน
มีแต่แบบจะฆ่าจะตามใครตาย่
ใช อะไรแบบนี้ เพราะว่าแบบว่าเหมือนเป็นผีกับคนแตะตัวกันยังไม่ได้เลยอย่างนี้ดีกว่า
ก็สบายเบาๆไป
<laughs> ใช่แต่ว่าเนี่ยเริ่มพอเริ่มปีที่สองก็จะเริ่มแบบว่ามีเส้นเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ
แต่ว่าตัวเองอยู่ด้วยกันจนหน้าคล้ายกันนะเราว่า
ออมกับพี่บีมเหรอเออแต่มีแต่คนบอก
อ๋อ หมวยหมวยตีตีไง
ใช่เวลายิ้มแบบจะยิ้มแบบตาตีๆเหมือนกัน
ระดับเบาเบา
<laughs> เออนิดนึงนิดนึง
แถวเล่นค่ะเอาพูดถึงเอ่อจุดนภพก่อนหลังๆนี้คนดูเริ่มจะแบบดราม่ามากขึ้นเนี่ย
ใช่ค่ะก็เริ่มเรื่องแบบว่ามันจะเข้มข้นมากขึ้นอะไรเงี้ยการถ่ายทำก็ถ้าถ้าเทียบกันจากแรกๆคือจะยากขึ้น
ค่ะ
detail จะเยอะขึ้นแบบฉากแอคชั่นหรืออะไรเงี้ยยิ่งยิ่งเราถ่ายเป็นหนังอะค่ะมันก็คือแบบ
ต้องเมิม
หลักๆจะ ใช่เน้นกล้องตัวเดียวแล้วก็ถ่ายหลายครั้งอะไรอย่างเงี้ยไม่มีสวิตช์มันก็จะค่อนข้างแบบว่าแต่ละเทปกับแต่ละตอนก่อนที่จะได้ใช้เวลาจริงๆค่ะใช่ไหมคะ
แต่ก็คือกำไรคนดูเนาะ
ใช่ก็ดีใจนะได้แบบสร้างงานคุณภาพให้กับช่องสามนี่
นี่แต่น้องออมเนี่ยสิคะนางป่วยค่ะ เข้าโรงพยาบาลเป็นว่าเล่นอีกต่างหาก
อ๋อ ใช่เพราะช่วงหลังๆแบบเหมือนทำงานหนักพักผ่อนไม่เพียงพอแบบคือบางทีใจเราสู้นะพี่แจ๊คแต่ว่า
แต่ร่างอะไม่ไหว
ใช่ร่างเราไม่ไหวบางทีมันก็น็อกไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นบอกว่ามีบางวันต้องถอดสายน้ำเกลือเข้ากองเลย
ใช่วันนั้นไปไปให้น้ำเกลือแล้วก็อีกวันหนึ่งคือรอน้ำเกลือหมดก่อนแล้วก็ออกไปงานต่ออะไรเงี้ย
คุ้มไหมถามว่าคุ้มไหม
แต่ชะตาชีวิตนักแสดงหลายคนเป็นอย่างนี้นะมันเป็นอย่างนี้
จริงเป็นอย่างนี้ แต่เราก็ต้องทำมารับผิดชอบเนาะ
ใช่ใจเราสู้ไง
นี่แฟนคลับเป็นห่วงทั้งชาวไทยชาวจีนและชาวทอมนะ
ใช่จริงๆแบบว่าไม่ไม่ได้อยากบอกเขาไงแต่ว่าวันนั้นน่ะคือเราต้องเราต้องบอกเพราะว่าเรานัดเขาแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่บอกเนี่ยเหมือนเราไปงานแล้วเราเราเบี้ยวงานแล้วถ้าเราไม่บอกเขาจะไปรอเกอร์ก็ต้องบอกเออเราป่วยอะไรเงี้ยไปไม่ได
อ่า ไม่สบาย้ค่ะแล้วเขาว่าไงบ้างคะ
เขาก็เป็นห่วงค่ะเขาก็
อืม
ส่วนใหญ่จะแบบบอกว่าเอ้ยพักผ่อนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมสาวหล่อแฟนคลับสาวหล่อยังแน่นเหมือนเดิม
อืม ก็ยังยังแน่นเหมือนเดิมยังยังมีกระแส Yes Yes or No ภาคสามอยู่นะอยากให้มีอยากให้มีอะไรอย่างเงี้ย
แต่ที่น่าอยู่เมืองไทยมากตอนนี้หรือ
ตอนนี้ตอนนี้ตินาน่าจะอยู่เมืองไทยนะคะ
อืมค่ะมีไหมล่ะคะสรุปภาคสาม
เอ่อตอนตอนนี้ยังก่อนนะคะเพราะว่านั่นนนนี่เพราะว่าเหมือนจะทำแต่ละภาคอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้เวลานานเหมือนกันด้วย
เฉพาะคิวนางก็
เอ้ย
เคลียร์กัน
นั่นแหละเรื่องเรื่องคิวก็เป็นประเด็นเหมือนกันนิดนึงนะ
ค่ะงานเยอะแบบนี้เลยไม่มีแฟนเลยไหมคะ
<laughs> ใช่เลยแบบว่าวันๆนี้เจอแต่ใครหน่องพี่บีมเจอแต่เพื่อนเจอแต่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออมีประเด็นเบาๆเขาบอกว่าหน่องอ่ะชอบออมแต่ไม่กล้าจีบ
เขาคือใคร ไม่มีอ่ะ
มีไหม
ไม่มีเป็นเพื่อนกันจริงๆเพื่อนแบบเพื่อนนิดอ่ะเพื่อนนิดฝ่ายชายอะไรเงี้ย
หรอ
ใช
เห็น่ว่าหน่องมันก็เกรียนเกรียนใส่แล้วก็เนียนมา
มันไม่เนียนหรอกล่าสุดมันเพิ่งโดนแฟนคลับออมด่า
อุ๊ย
<laughs> แฟนคลับคนจีนไงไอ้หน่องมันเล่นเยอะบางทีเขาไม่รู้เรื่องแบบแบบลงอินสตาแกรม
อ๋อ อ๋ออ๋อเพราะเราสนิทกันอืม
แฟนอะไรเงี้ยบางทีพวกออมเล่นกันอะไรเงี้ย
อ๋ออ๋อ
แฟนคลับคนจีนก็จะแบบ
อ๋อ
ใครอ่ะเป็นใครอ่ะอะไรอย่างเงี้ยเออ
เขาก็มีชื่อนะแฟนคลับคนจีนน่ะ
เออฮะ
รู้จักเขาอยู่นะเพราะว่าไปสัมภาษณ์นางบ่อยอ่ะเออ
ใช่ไหม คือคุณหน้าคุณตาเลยแหละ
ใช่แต่ว่าไม่มีอะไรนะคะเอ๊ะจะมีอะไรนะเรา
ไม่เราเราแท็กกันบ่อยในอินสตาแกรมเออ
อ่ะล่าสุดกับอเล็กธีรเดชเป็นไงวันนั้นน่ะ
อ๋อ
นางลงรูปตัวเองแล้วนางก็แบบเขินตลอด
อ่าฮะ หรอ
อืม
ไม่รู้แต่เนี่ยไปจิ้นเขาไงไปบิวเขาอ่ะ
ไม่ได้ตั้งใจจริงๆวันนั้นคือแบบ
สนุกปากเลย <laughs> สนุกเลยนะคะวันนั้นอ่ะ
เออสรุปว่า
สรุปไม่ได้หลังจากนั้นไม่ได้ไม่ได้เจอกันอีกเลย
เขามา เออเดินผ่านโซเชียลไปเนาะ
อะไรแบบนั้นก็คือจริงๆวันนั้นก็เป็นวันแรกที่เจอเขานะคะ
เนาะเขาชอบ่เธอมาตั้งนานแล้วเขาเพิ่งเคยเจอตัวจริง
ใช พูดบิวหรือเปล่า
ไม่ได้บิ
พูดน้ำค้างว่า
วไม่ได้บิวแต่ถ้าเธอได้ก็โอเคมีถ้าแบบมีเพื่อนแบบดูแลหัวใจอะไรอย่างงี้
<laughs> อ๋อไม่แต่เขาก็น่ารักเขาก็แบบดูดูแบบดู nice อะไรอย่างเงี้ยเออดูไม่มีพิษมีภัย
ล่าสุดเจมส์จิถ่ายรูปคู่ลงด้วยอีก
อ๋อ ไม่คือเรื่องของเรื่องวันนั้นนะไปเยี่ยมกองพี่ตู่นะคะคือออมาถ่ายหนังแล้วแล้วกองกองถ่ายติดกันพอดี
ใกล้ๆกัน
พี่ที่มาเขาก็เลยโทรมาอ้อมาเยี่ยมหน่อยสิอะไรเงี้ยก็อ้าวหลอยกองติดกันก็เลยก็เลยไปแล้วเจอเจอคุณชายหมอก็เลยขอถ่ายรูป
เขาดังมากเนาะ
อืมเขาดังมากนะตอนเนี้ยเขาแบบว่าน้องๆณเดชน์เลยหรือเปล่า
โอ้
นะ
เป็นไงคะฟินบอกตรงรักจุงไป
เออรักจุงเบยอะ <laughs> รักคุณชายหมอจุงเบย
แต่เราชอบแบบในละครเนี่ยเนาะ
อืมใช่ใช่ใช่
ค่ะอ่าท้ายสุดไงก็ติดตามช่องสามติดตามจุดนัดภพแล้วก็ออมอีกมากมายเลยค่ะอะไรบ้างคะ
ค่ะก็ฝากซีรีส์จุดนัดภพเนี่ยแหละค่ะเข้าปีที่สองแล้วก็เนื้อเรื่องก็จะเข้มข้นมากขึ้นการทำงานก็จะแบบหนักขึ้นหน่อยสำหรับนักแสดงแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อผลประโยชน์ของคนดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะทุกคืนวันเสาร์เนาะห้าทุ่ม
ค่ะห้าทุ่มครึ่งใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ